วันนี้นะครับผมจะให้ AI ของ Elon Musk อย่าง Grok วิเคราะห์หุ้น Tesla ของ Elon Musk เองนะครับ มาดูกันหน่อยครับว่าเขาจะวิเคราะห์บริษัทเครือเดียวกันได้อย่างเป็นกลางหรือไม่นะครับ ล่าสุดนะครับ Grok เขาปล่อยเวอร์ชันสาม ออกมาให้ใช้แล้วครับเขาเคลมว่าฉลาดมากและมีต้นทุนถูกมากนะครับ แต่ตามที่เขา ranking กันหรือว่า test ผล Arena กันเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีรายงานออกมาแบบสรุปง่ายๆเท่าไหร่นะครับ ผลการสอบของ AI มันก็ยังจะกระจัดกระจายอยู่ครับ บางข้อสอบมันก็ทำได้ดีได้ฉลาดจริง บางข้อสอบมันก็อาจจะยังแตกต่างไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ครับ Grok สามเนี่ยมันมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่อย่าง Deep Search นะครับ ซึ่งจะทำให้น้อง Grok เนี่ยเขาสามารถเข้าไปค้นคว้าข้อมูลแบบจริงจังบนโลกอินเทอร์เน็ตได้หลายสิบเว็บไซต์ในทีเดียวเลยครับ แล้วน้อง Grok เขาก็จะสรุปออกมาเป็นบทวิจัยให้เรานะครับ ทีนี้ครับเรามาดูกระบวนการวิจัยกระบวนการคิดของน้อง Grok กันครับ โดยผมลองใจเจ้า Grok นะครับด้วยการถามแบบกว้างๆมากๆง่ายๆเลยครับ เรา prompt ไปแค่ว่า research Tesla stock เลยครับ ทีนี้เจ้า Grok เขาก็เริ่มคิดนะครับ แล้วพอเขาเริ่มคิดปุ๊บเนี่ยเขาก็แซะผมก่อนเลยครับในประโยคแรกเขาบอกว่า prompt ของผมเนี่ยคำสั่งของผมเนี่ยมันกว้างมากครับ เพราะฉะนั้นน้อง Grok เนี่ยเขาก็ต้องไปคิดวิเคราะห์ต่อนะครับว่าเขาจะเอาส่วนไหนที่น่าสนใจมาตอบผมดี แล้ว Grok เขาก็เข้าไปลุยค้นคว้าจาก สิบ เว็บไซต์แรกเลยครับ โดยผลลัพธ์ที่ออกมานะครับจาก สิบ เว็บไซต์แรกได้ข้อมูลเบื้องต้นมาไม่มากครับ ได้มาแต่ราคาหุ้น แล้วดูเหมือน Grok เขาก็จะยังไม่พอใจกับผลลัพธ์ของซอสที่เขาเพิ่งไปหามานะครับเขาก็เลยออกไปค้นคว้าเพิ่มอีก สิบ เว็บไซต์นะครับ แต่ทีนี้ครับสรุปว่าดูเหมือน Grok เนี่ยเขาก็จะวุ่นหาอยู่กับแค่ราคาหุ้น Tesla นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แต่ผมก็อาจจะผิดเองครับที่ prompt กว้างไปหน่อยนะครับ ซึ่งก็ขอยกเรื่องนี้ไว้เป็นข้อสังเกตแรกนะครับในการวิจัยหุ้นต่างๆผ่าน AI ว่าถ้าเรา prompt ไม่ดี prompt ไม่ละเอียดเนี่ยเราก็อาจจะได้คำตอบที่ไม่โดนใจมากนักนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะสรุปตัวอย่าง prompt ที่ตรงจุดกว่านี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อนักลงทุนเนี่ยเอาไปใช้ทำการบ้านกันเองได้ กลับมาที่น้อง Grok ครับหลังจากที่เขาสับสนกับราคาหุ้นเสร็จนะครับเขาก็ยอมแพ้ครับเลิกหาราคาครับเพราะว่า Grok เนี่ยเขาเข้าไปแต่ละเว็บมันก็บอกราคาไม่เท่ากันนะครับแต่อย่างว่านะครับราคาหุ้นเนี่ยมัน real time แล้วผมให้ Grok ไป research ตอนที่ตลาดเปิดอยู่ด้วยครับแต่วงเล็บไว้นะครับผมจำได้ว่า ChatGPT เนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีการตีกราฟอัปเดต real time ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้น footage ให้ดูแล้วก็ลองไปทำตามดูนะครับ ทีนี้ครับน้อง Grok ก็หันมาอ่านข่าวต่างๆ ที่เกี่ยวกับหุ้นแทนนะครับ อ่านข่าวไปสักพักครับมันก็เกิดสมาธิสั้นครับกลับไปวุ่นวายเรื่องราคาหุ้นอีกแล้วนะครับหัวจะปวดเลยครับพอวุ่นวายเรื่องราคารอบ สอง เสร็จน้อง Grok ก็ตั้งสติรอบสองนะครับแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเออเราไปดูรายงานผลประกอบการล่าสุดของบริษัทดีกว่าเผื่อจะได้อะไร มาถึงจุดนี้ครับก็เริ่มเข้าท่าแล้วครับหลังจากที่ตอนแรกผมคิดว่าเนี่ยโอ้สงสัยจะต้อง prompt ใหม่ต้องทำคอนเทนต์ใหม่เอาให้ละเอียดกว่าเดิม แต่ถ้าน้อง Grok คิดมาได้ถึงจุดนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วครับลองดูเป็น case study เลยก็แล้วกันนะครับว่าถ้าคน prompt เนี่ยขี้เกียจเอามากๆนะครับผลลัพธ์ของ Grok เนี่ยเขาจะเค้นเขาจะขยี้ออกมาให้เราได้ดีแค่ไหนครับแล้วในที่สุดครับ Grok เขาก็ไปหาข้อมูลที่น่าสนใจได้มากขึ้นเรื่อยๆครับผมมาทั้งตัวเลข อี พี เอส Earning per share พี อี ratio แล้วก็ rating ของนักวิเคราะห์หลายเจ้าเลยครับ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปข้อมูลเด็ดๆที่ Grok เนี่ย extract มาให้ผมได้กันครับ อย่างแรกเลยครับ ผลประกอบการรายไตรมาสล่าสุดของ Tesla เนี่ยรายงานมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เองนะครับ โดย revenue หรือรายได้ของเขาเนี่ย สองหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งต่ำกว่าที่ Wall Street คาดการไว้ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่า miss นะครับพลาดเป้า ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ หรือ อี พี เอส เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เซนต์นะครับ แล้ว Wall Street เขาก็คาดไว้ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ซึ่งก็คือ miss นะครับ พลาดเป้าทั้ง อี พี เอส ทั้ง revenue เลย ผลก็คือตามนี้ครับ หุ้นแดงครับผม โดย Grok เนี่ยเขาก็mention ไว้ด้วยนะครับว่าข่าวต่างๆเนี่ยจากนักวิเคราะห์เนี่ยเขาระบุความท้าทายของ Tesla ไว้นะครับ เช่น รายได้จากธุรกิจรถยนต์ที่ลดลงนะครับ และการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งนักวิเคราะห์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาแนะนำในเชิงถือนะครับ หรือว่า hold rating นะครับ โดยมีเป้าหมายราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับต่อหุ้น ซึ่งก็แปลว่านักวิเคราะห์ Wall Street เนี่ยเขายังคิดว่ามีโอกาสในการเติบโตนะครับจากราคาปัจจุบัน แต่ทางนี้นะครับมันก็ไม่ใช่ rating buy นะครับเป็นแค่ hold เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความผสมผสานนะครับระหว่างคำแนะนำซื้อถือและขายเลยครับ อาจจะมองได้ว่าเขามองเชิงบวกเล็กน้อย แต่ต้องระมัดระวังนะครับ ทีนี้พอผมอ่านรายงานของ Grok มาถึงจุดนี้เนี่ยขอเพิ่มเติมข้อมูลไว้หน่อยเลยแล้วกันครับ เพิ่งมีโอกาสได้ทำ short เกี่ยวกับอัปเดตหุ้น Tesla นี่แหละครับ ก็เลยมีโอกาสได้อ่านข่าว Tesla มาช่วงนี้นะครับปัจจัยของ Tesla เนี่ยปัจจัยบวกก็แรงปัจจัยลบก็แรงนะครับ ส่วนตัวแล้วผมยังมองว่าปัจจัยลบเนี่ยมันแอบเป็นเรื่องของกระแสในช่วงนี้ของ Elon Musk แล้วก็ข่าวคราวเกี่ยวกับทางการเมือง แนวคิดขวาจัดบ้างหรือว่าหน่วยงานโดชที่เขาไปโละราชการของสหรัฐบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่านักลงทุนหลายคนเนี่ยก็คงอยากให้ Tesla ไปหา ซี อี โอ มาทำงานให้กับบริษัทแทนป๋าอีลอนแกอยู่ไม่น้อยนะครับ แล้วแกจะไปตามฝันอะไรต่อ นักลงทุนก็คงไม่ต้องมาปวดหัวด้วยมากเท่าเดิมนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับปัจจัยเชิงบวกของบริษัทมันก็ยังมีอยู่นะครับ และผมคิดว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยด้วย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ จะได้ไม่หาว่ามากาวมั่วๆ แล้วนักลงทุนลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เช่นโมเดล Y ตัวใหม่เพิ่งออกมาโมเดล Y เนี่ยเป็นรุ่นที่ปราบ Toyota ครับ เอา Toyota ลงจากบัลลังก์ของเขาได้อะขึ้นเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ น่าจะเป็นในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วปีนี้ครับเขาก็จะทดสอบ Robo Taxi ครับ ซึ่งจะเป็นรถที่ไม่ต้องมีคนมาควบคุม ไม่ต้องมีพวงมาลัย ไม่ต้องมีแป้นอะไรให้เหยียบเลยครับ นอกจากนี้นะครับ Tesla เขาก็กำลังจะออกรุ่นใหม่มาครับ เหมือนได้ยินมาคร่าวๆว่าจะเรียกว่า Model Q เอาเป็นว่าชื่อรุ่นยังไม่แน่ใจนะครับ แต่จะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดของ Tesla เลยครับ รุ่น Entry Level นะครับ แล้วผมคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ลูกค้าที่อาจจะมีงบประมาณไปไม่ถึงโมเดล สาม ตัวล่างอะไรอย่างนี้นะครับ Tesla เนี่ยน่าจะได้segment ลูกค้าเพิ่ม น่าจะได้ลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ ด้วยการเปิดรุ่นรถที่ถูกที่สุดเป็น Entry Segment เข้ามานะครับ ถ้าเทียบกับ บี เอ็ม หรือ Benz เนี่ยก็น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณ Series หนึ่ง หรือว่า A Class นะครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงเรื่อง เอ ไอ Automation รวมถึงหุ่นยนต์นะครับที่เขาเอาออกมาเปิดโชว์ตัวทำคอนเทนต์กันเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นปัจจัยบวกที่ผมนึกออกได้นะครับ แต่ทางนี้นะครับตลาดหุ้นทุกวันนี้เนี่ยมันก็กระตุกไปตามข่าวกันอยู่แล้วครับ แถม Tesla เนี่ยถ้าวัดตาม valuation metrics นะครับราคามันแพงมากๆครับ ซึ่งพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมขอไปต่อถึงเรื่องสถิติตัวเลขต่างๆของหุ้น Tesla กันต่อเลยแล้วกันครับ อัตราส่วน พี อี ratio นะครับของ Tesla เนี่ยสูงถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบแปด เท่าเลยครับที่ Grok รายงานให้ผมมา ซึ่งมันแพงมากๆครับ แต่มองอีกมุมหนึ่งก็คือตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่า Tesla เนี่ยจะเติบโตไปอีกมากครับ โดย Grok เขาก็mention ถึงเรื่องด้าน automation และด้านพลังงานของ Tesla เนี่ยน่าจะเป็นจุดขายในการเติบโตระยะยาวของเขานะครับ แต่ว่าเมื่อมีการพลาดเป้าหมายผลประกอบการไตรมาสล่าสุดเนี่ยมันก็ทำให้หุ้นเนี่ยผันผวนมูลค่าร่วงลงมาในระยะสั้นบ้างครับ ก็คือหุ้น Tesla เนี่ยแพงครับ จะซื้อเนี่ยเราต้องจ่ายพรีเมียม ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ เชื่อมั่นในอนาคตใน innovation นวัตกรรมของเขาจริงๆนะครับ ในระยะยาวด้วย แล้ว Tesla นะครับก็มีค่า beta ครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์ beta นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ มันหมายความว่า Tesla เนี่ยเป็นหุ้นที่ผันผวนสูงมากครับ ค่า beta เนี่ยเป็นตัวชี้วัดทางการเงินนะครับที่ใช้การประเมินความผันผวนของราคาหุ้นเมื่อเทียบกับตลาดโดยรวมนั่นเองครับ โดยถ้า beta เท่ากับหนึ่งเนี่ยมันแปลว่าหุ้นมีความผันผวนเท่ากับตลาด ถ้าตลาดขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยหุ้นเนี่ยมันก็จะไปตามตลาดนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน ถ้า beta มากกว่าหนึ่งเนี่ยเช่น beta หนึ่งจุดห้าเนี่ยหมายความว่ามันจะผันผวนกว่าตลาดนะครับ ถ้าตลาดขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยราคาหุ้นเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ส่วนถ้า beta น้อยกว่าหนึ่งครับก็แปลว่าหุ้นเนี่ยขยับน้อยกว่าตลาดนะครับผันผวนน้อยกว่าตลาด เช่นถ้าเกิดสมมติเรามีหุ้นที่ beta ศูนย์จุดแปด เมื่อตลาดเนี่ยขึ้นลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยหุ้นของเราจะขยับแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยนักลงทุนเขาก็จะ define กันว่าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ชอบความมั่นคงอะไรแบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะขึ้น footage ค่า beta ของบริษัทชั้นนำอื่นๆให้ดูไว้นะครับตามนี้นะครับเผื่อไว้เป็น context ให้นักลงทุนเนี่ยได้เห็นกัน นอกจากตัวเลขทั้งหมดที่ว่ามานะครับ Grok เขาก็รายงานข่าวที่ Tesla กำลังเข้าซื้อกิจการบริษัทที่มีชื่อว่า Manz เอ จี นะครับ เอ จี นี่มันเหมือนเป็นคำย่อของทางเยอรมันนะครับว่าบริษัทจำกัดอะไรประมาณนี้นะครับ โดย Manz เอ จี เนี่ยเขาเป็นบริษัทวิศวกรรมข้ามชาติจากเยอรมนีนะครับ ซึ่งดำเนินงานในสาขาการ automation ในสาขาเทคโนโลยีลำแสงเลเซอร์ ในสาขาการวัดค่านะครับซึ่งจะเป็นการวัดค่าระดับอุตสาหกรรมนะครับที่เน้น precision กันแบบละเอียดสุดๆ เช่นงานเครื่องจักรอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ Manz เอ จี เนี่ยเขาก็ทำงานวิจัยพัฒนาเคมีนะครับ แล้วบริษัทเยอรมันนี้นะครับเขามี department หนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่า Mobility and Battery Solutions นะครับ ซึ่งดูจะเป็น sector ที่เข้าทางของ Tesla เลยทีเดียวครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบริษัทที่ Tesla กำลังสนใจเข้าซื้อกิจการ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ยผมก็คิดว่าเราได้คัดสิ่งที่น่าสนใจและตัวผมเองเนี่ยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมเนี่ยในการทำการบ้านต่อศึกษาข้อมูลหุ้นต่ออะไรอย่างนี้ครับก็คิดว่าครบแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยที่ Grok ให้ผมมามันก็เป็นตัวเลขน้ำๆแล้วครับผมหรือมองอีกมุมนึงนะครับด้วยความที่ผมเนี่ย prompt ไปไม่ดี Grok เนี่ยมันก็ต้องไปใช้พลังงานต้องไปใช้ compute power ต้องไปใช้แรงของมันเนี่ยในการสร้างกระบวนการคิดแทนผมว่าเอ้ย prompt มาโล่งๆแบบนี้กว้างๆแบบนี้คนสั่งมันต้องการเห็นอะไรต้องการให้เราวิเคราะห์อะไร ผมคิดว่าบางที Grok เนี่ยอาจจะใช้ทรัพยากรกับส่วนนี้ไปเยอะครับไปไปคิดวิเคราะห์ว่าไอ้คนสั่งเนี่ยมันต้องการอะไร เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราก็เราก็ไม่โทษน้อง Grok นะครับ คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่า Grok เนี่ยคิดอะไรไม่ออกจนถึงกับต้องไป Copy ตารางข้อมูลสถิติของ Market Watch มาแปะง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าผมต้องให้คะแนนวิจัยของ Grok รอบนี้นะครับ ก็อาจจะให้ได้ไม่มากครับ เอาไป ห้า เต็ม สิบ แล้วกันครับ แต่ถ้าต้องให้คะแนนคน prompt เนี่ยก็ชัดเจนครับ เอาไป หนึ่ง เต็ม สิบ ครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าโทษ Grok กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้มือใหม่ แต่สำหรับนักลงทุนที่อยากได้ prompt ที่มันจริงจังกว่านี้นะครับ ผมใส่ไว้ให้ใน description ด้านล่างแล้วนะครับ บาง prompt เนี่ยผมก็ได้ลองใช้กับ เอ ไอ ตัวอื่น ใช้ลองหาข้อมูลหุ้นตัวอื่น รวมถึงก็มีบางเคสเนี่ยที่ผมได้อัปโหลดเป็นวิดีโอให้ดูไปบ้างแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ หลายๆ prompt เนี่ยก็ยังไม่เคยลองกับฟีเจอร์วิจัยเชิงลึก Deep Research ของ Grok นะครับ เพราะมันเพิ่งออกมาไม่กี่วัน แล้วในอนาคตนะครับผมก็จะเอา case study การใช้ เอ ไอ การ prompt ที่แบบมีประโยชน์กว่านี้มาแบ่งปันนะครับ เพราะว่าในรอบนี้เนี่ยคือผมก็เพิ่งมาได้ลองจาก Grok Deep Research ครั้งแรกเหมือนกันครับ เพราะว่าจริงๆเขาปล่อยฟีเจอร์นี้ให้ใช้ฟรีมาหลายวันแล้วครับ ทีนี้พอผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วผมพอคั้นๆออกมามีตัวเลขที่น่าสนใจ มีข่าวที่เอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้เนี่ยก็ยังถือว่าได้ภาพรวมมานะครับสำหรับมุมมองหุ้น Tesla แต่สำหรับนักลงทุนสายลึกนะครับที่ตามข่าวมาอยู่แล้วนะครับคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ตื่นเต้นมากนัก ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงลองเอา prompt ที่ผมใส่ไว้ใน description เนี่ยเอาไปใช้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะพยายามรีบทำคลิปออกมาที่มัน advanced ที่มันลงลึกที่มันได้ประโยชน์มากขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่มารับชมกันแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม